ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะมีความอ่อนไหวทางอารมณ์ และความเข้าใจในความรู้สึกของผู้อื่นสูง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์และเชื่อมต่อกับคนรอบข้างดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่โดดเด่น นี่เป็นโอกาสดีในการแสดงออกทางศิลปะหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในชีวิต ด้านการงาน ในด้านการงานคุณจะมีความเข้าใจในอารมณ์ และความต้องการของเพื่อนร่วมงานและลูกค้าเป็นอย่างดีทำให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างราบรื่นความสามารถในการดูแลและให้กำลังใจผู้อื่น จะเป็นจุดแข็งของคุณในเดือนนี้ อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลลูกค้าการให้คำปรึกษาหรือการทำงานในทีมที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารและการเข้าใจผู้อื่นความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นประโยชน์ ในการแก้ปัญหาหรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามควรระวังการนำอารมณ์ส่วนตัวมาปะปนกับการทำงานมากเกินไปการรักษาความเป็นมืออาชีพ และการแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมการเข้าร่วมการอบรม หรือสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับทักษะเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ความเข้าใจในความต้องการของผู้อื่น และทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะเป็นจุดเด่นในการสัมภาษณ์งานควรมองหาตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้อื่น หรือการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ด้านการเงิน ในด้านการเงินคุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือความรู้สึกควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นหรือการซื้อของเพื่อปลอบใจตัวเองการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและการสร้างงบประมาณจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น อาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือการดูแลผู้อื่น เช่นการสอนการให้คำปรึกษาหรือการทำงานศิลปะควรพิจารณาการใช้ทักษะเหล่านี้ในการสร้างรายได้เสริม การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังอย่าตัดสินใจลงทุนตามอารมณ์ หรือความรู้สึกชั่ววูบควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ๆ การสร้างเงินออมสำหรับเหตุฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยมากขึ้น ควรพิจารณาการเริ่มต้นหรือเพิ่มเงินออมในแต่ละเดือนแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยก็ตาม ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์และการลงมือปฏิบัติความจำที่ดีและความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลของคุณจะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้อย่างลึกซึ้ง คุณอาจมีความโดดเด่นในวิชาที่เกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์ ศิลปะ หรือจิตวิทยา ควรใช้โอกาสนี้ในการทำโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการแสดงออกทางศิลปะ การทำงานกลุ่มจะเป็นประโยชน์อย่างมากในเดือนนี้ความสามารถในการเข้าใจและสื่อสารกับเพื่อนร่วมชั้นจะช่วยให้คุณเรียนรู้ได้มากขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในห้องเรียน ควรระวังการปล่อยให้อารมณ์มีผลกระทบต่อการเรียนมากเกินไปการสร้างสมดุลระหว่างการเรียนและการดูแลสุขภาพจิตจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษามากขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้อาจมีความผันผวนตามอารมณ์ และความรู้สึกของลูกค้าแต่โดยรวมแล้ว จะมีแนวโน้มที่ดีโดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตนเองความงาม หรือการสร้างความสุขทางอารมณ์ ความสามารถในการเข้าใจความต้องการของลูกค้าจะเป็นจุดแข็งของคุณ ควรใช้ทักษะนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ตรงกับความต้องการของพวกเขา การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองในร้านค้าหรือในการให้บริการจะช่วยดึงดูดลูกค้า และสร้างความประทับใจควรพิจารณาการจัดกิจกรรมหรือโปรโมชั่นที่สร้างความรู้สึกพิเศษ ให้กับลูกค้า การใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและแบ่งปันเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจะช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วม และความภักดีต่อแบรนด์ ควรระวังการตัดสินใจทางธุรกิจตามอารมณ์ หรือความรู้สึกชั่ววูบการวิเคราะห์ข้อมูลและการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ได้แก่ 2 7 11 20 ตัวเลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆในชีวิตคุณอาจพิจารณาใช้ตัวเลขเหล่านี้ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคแต่ควรระลึกไว้เสมอว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามและการตัดสินใจที่รอบคอบไม่ใช่เพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนบ้างแต่จะนำมาซึ่งประสบการณ์ที่มีคุณค่าทางอารมณ์ และความทรงจำที่ดีควรเตรียมพร้อมสำหรับการปรับเปลี่ยนแผนหากจำเป็นและพยายามมองหาด้านบวก ในทุกสถานการณ์ การเดินทางไปยังสถานที่ที่มีความเชื่อมโยงกับอดีต หรือครอบครัวจะเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายเป็นพิเศษคุณอาจพิจารณาการเยี่ยมชมบ้านเกิด หรือสถานที่ที่มีความทรงจำที่ดีในวัยเด็ก การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนและการผ่อนคลายจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับสุขภาพจิตของคุณควรมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มีบรรยากาศสงบ และใกล้ชิดธรรมชาติ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจความสามารถในการเข้าใจและสื่อสารกับผู้อื่น จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างความสัมพันธ์และปิดการขายแต่ควรระวังการนำอารมณ์ส่วนตัวมาปะปนกับการทำงานมากเกินไป สำหรับชาวราศีกรกฎเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตทางอารมณ์ในด้านความสัมพันธ์ดวงจันทร์ดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความไวต่อความรู้สึกและมีสัญชาตญาณที่แม่นยำมากขึ้นในขณะที่ดาวศุกร์จะโคจรผ่านบ้านความสัมพันธ์ของคุณนำมาซึ่งโอกาสในการเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจในความรัก ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่แล้วเดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งการลงลึกในความสัมพันธ์และการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นกับคู่รักของคุณดวงจันทร์จะกระตุ้นให้คุณมีความต้องการทางอารมณ์ที่เข้มข้นขึ้นและอยากได้รับความมั่นคงทางจิตใจจากความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาอยู่บ้านและสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นกับคู่รักมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการจัดเตรียมมื้ออาหารพิเศษร่วมกันหรือทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความใกล้ชิดภายในบ้านเช่นการดูหนังด้วยกันหรือการทำงานอดิเรกร่วมกันการแบ่งปันช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่อบอุ่นร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่มั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งอาจนำไปสู่การเข้าใจผิด หรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักควรใช้ความสามารถในการสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจและในขณะเดียวกันก็เปิดใจรับฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วยการแสดงความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณทำให้เกิดความรู้สึกโรแมนติก และความใกล้ชิดมากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างเปิดเผยอาจวางแผนการออกเดทแบบพิเศษ หรือแม้แต่การเดินทางสั้นๆด้วยกันเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ คำแนะนำใช้ความเป็นคนเอาใจและมีความรู้สึกไวของคุณในการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกับคู่รัก แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในทางลบการสร้างสมดุลระหว่างการแสดงความรู้สึก และการรักษาความมั่นคงทางอารมณ์จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวกรกฎที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่อาจกลายเป็นคนพิเศษ ในชีวิตคุณดวงจันทร์จะกระตุ้นให้คุณมีความปรารถนาที่จะสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับใครสักคน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจรู้สึกขี้อายหรือลังเลเล็กน้อยนี่เป็นโอกาสดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเช่นงานรวมตัวเล็กๆกับเพื่อนๆหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชอบคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความอบอุ่นและเข้าอกเข้าใจเช่นเดียวกับคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจหรือกลัวการถูกปฏิเสธ ควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและความต้องการของคุณในความสัมพันธ์การทำงานกับความรู้สึกเหล่านี้จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีความหมายในอนาคต ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะเข้ามาเสริมดวงด้านความรักของคุณอย่างเต็มที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ และความดึงดูดมากขึ้นนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณพบกับคนพิเศษที่มีความเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งหรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีความหมายและอบอุ่นคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และพร้อมที่จะสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้เดือนนี้ยักษ์งอเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองงอและสิ่งที่คุณ ต้องการจากความสัมพันธ์มากขึ้นการใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์เช่นการเขียนไดอารี่หรือการทำสมาธิจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิต คำแนะนำใช้ความเป็นคนเอาใจใส่และมีความรู้สึกไวของคุณในการสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับคนที่คุณพบเจอแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความอ่อนไหวของคุณทำให้คุณรีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์โดยไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบการสร้างสมดุลระหว่างการเปิดใจและการปกป้องตัวเองจะช่วยให้คุณพบความรักที่มั่นคงและยั่งยืน สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตทางอารมณ์ในด้านความรักสำหรับชาวราศีกรกฎพลังงานของดวงจันทร์และดาวศุกร์จะช่วยเสริมสร้างความไวต่อความรู้สึกและความสามารถในการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ของคุณ สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการลงลึกในความสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนพิเศษที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสมดุลระหว่างการเปิดเผยความรู้สึก และการรักษาความมั่นคงทางอารมณ์ใช้ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น ที่เป็นจุดแข็งของชาวกรกฎในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายและอบอุ่น เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทบทวนและเติบโตทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ที่มีอยู่หรือการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและในพลังแห่งความรักและเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปสู่บทใหม่ที่อบอุ่นและมั่นคงในชีวิตรักของคุณ